โอ้ เอานะครับก็สวัสดีทุกคนครับผม อยู่กับช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ วันนี้ก็ ออกงาน ทีมงานเจาะ บาดาลฮะ เจาะบาดาล วันนี้มาเจาะให้ลูกค้านะครับผมอยู่แถวแถวอำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับผม นะครับก็เป็นระบบเจาะลมนะ ใช้ระบบลมครับผมเป่า เป็นระบบที่ ถือว่าล้ำสมัยสุดๆแล้วครับผม ใน ช่วงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวระบบลมก็จะ เข้าไปหลังบ้านนะผม อยู่หน้าบ้านของลูกค้านะผมที่ติดต่อมานะครับก็ บอกว่าขาดน้ำกับผมจากแรงๆนะ น่าจะประปาก็ใช้งานไม่ได้นะครับผมไม่มีน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวหาพื้นที่เข้าไปนะนี่ ตัวนี้เป็นเครื่องเจาะ ชนิดพิเศษครับ เจาะได้ สี่นิ้วห้านิ้วนี่ก็เจาะได้สบายๆเลยนะครับ นะ เจาะดินแข็งเจาะดินทุกชนิดนะครับดินหินดินไรเจาะได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูครับผมนะครับทีมงานนะครับผม ทรัพย์ไพศาลนะครับผมสุรินทร์นะครับ อืม ตัวนี้ก็จะใช้เครื่องยนต์สี่สูบนะสี่สูบ สี่สูบครับปั๊ม ทั้งหมดได้ใช้ระบบไฮดรอลิกทั้งหมดเลยนะฮะ อ่ะ แล้วก็เริ่มเจาะเลยนะ ก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็จะประมาณนี้ครับผมเนี่ยตัวนี้ก็เป็นใบเม็ดเจาะ ใช้มอเตอร์ครับผม ใช้ปั๊มกับมอเตอร์ดิ ระบบไฮดรอลิกครับ ตัวนี้ก็คือหัวใจหลักเลยครับผมเป็นชุด ผลิต แรงดัน เป็นแรงดันลมครับผม กำลังก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้นี่ ราคานี่หลายแสนนะครับผม มือหนึ่งก็หลักล้านนะฮะ อ่ะ สตาร์ทเครื่องแล้วครับ เริ่มลงไปแล้วครับผม ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครับ สองชั่วโมงกว่าๆนี่ครับ ดินชั้นเปลือกโลกดินชั้นแรกครับ โอ้ เจาะไปได้สัก ระยะหนึ่งเราก็จะวางท่อครับผมเขาเรียกว่าท่อการทรุดนะครับ ท่อการทรุดก็อยู่ประมาณสิบเมตรได้นะครับผมสิบเมตรได้ ฮะ ผ่านจากดินเปียกๆแฉะๆครับผม ก็มาเจอดินแข็งแล้วครับ โอ้ อ่าเรียบร้อยแล้วครับผม น้ำดี ไหลพุ่งเลยฮะ ก็ ฝังท่อกันไปที่เรียบร้อยครับผมอ่าพร้อมใช้งานนะครับ น้ำเริ่มมาใสๆแล้วครับผม จากน้ำขุ่นๆก็เริ่มขาวแล้วฮะ อันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับผมก็ เก็บสถานที่ครับผมทำความสะอาดทุกอย่างนะครับ ใครสนใจ อยากจะติดต่องานครับผม เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ราคาไม่แรงนะครับผม ทีมงานช่าง ล้วนแต่เป็นผู้มีประสบการณ์ทั้งนั้นเลยนะครับนะ อ่า อ่ะ ฝากกันไว้เท่านี้ครับผม กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ